หมดครับผม
โอ้ 1.50 เมตรเนี่ยคันธนูต้อง1.50 เมตรด้วย
ไม่จำเป็นครับ มันอยู่ที่น้ำหนัก
โอ้ โอ้
ชั่งน้ำหนักหัวครับ อยู่ที่น้ำหนักของสนู
บางตัวอย่าง1.50 เมตรเนี่ยคันธนูอาจจะ1.40 เมตรก็ได้
เมตร40ไม่ได้ถ้าคันสนูมันหนัก ให้มันได้สมดุลเวลาเราชั่งน้ำหนักหัว ให้มันทำองศาได้ให้มัน
โอ้
แล้วก็เอาไปลองเทสขึ้นฟ้าแล้วว่ามันไม่หมุน ไม่ควรครับ ขนาดไม่เกี่ยว แต่อย่าให้มันเล็กมากหรือใหญ่มาก
อืม
อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ความสมดุลครับ
ครับ ผม
อ๋อมาได้ทุกวันครับ
จะมาขอแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการทำว่าว
มาได้ทุกวันครับ
กลัวกลัวทางคุณสันติรำคาญ
อ๋อไม่ครับ ยินดีครับชอบครับ มาเป็นเพื่อนกัน ช่วยกันสืบสานครับผม
เห็นว่าว สันติแล้วเนี่ยผมอยากกลับไป <laughs> เผาว่าวที่บ้านทิ้ง
โอ้มันจากขนาดนั้นเลยอะ เอาเป็นว่าครูว่าอาจารย์ของเราครับ เป็นประสบการณ์ ในการพัฒนาให้มันดีขึ้น ใหม่ๆผมก็เราไม่ได้แบบนี้หรอกครับ มีเริ่มต้นแล้วก็ต้องมี
โอ้แต่ก็ถือว่าพัฒนาได้เร็วนะครับทำว่าวไม่ถึง2
ขั้นตอนต่อไป
ปีแล้วได้ขนาดนี้
ไม่ถึงเพิ่งทำได้8 เดือนนี้เดือนที่ 9ตั้งแต่โควิดมานะตั้งแต่นู่น
โอ้
ตั้งแต่ กุมภาปีที่แล้ว
พื้นฐานการเหลาไม้ก็ไม่มีตอนแรก
ไม่ค่อยได้เหลาตั้งแต่อยู่ประถมอะอยู่
เออ
ตั้งแต่เรียนประถมครับก็ ไม่ได้มาจับไม้จับมีดตอกเลยเพิ่งมาทำ เพิ่งมาทำ เพิ่งมาหัดทำ ทำทุกวันครับ
โครงว่าวที่เนียนๆอย่างนี้เราใช้กระดาษทรายขัดไงครับเนี่ย
ใช้กระดาษทรายขัด ตอนแรกก็มีดตอกก่อน
โอ้โอ้เหลาใช้มีดแล้วก็ต้องกระดาษทราย
แล้วก็กระดาษทรายขัด ใช่ครับ
โอ้มันกลมเหมือนหางหนูเลยนะ
ใช่ลักษณะนี้เขาเรียกว่ากลมหางหนู
เออ
กลมหางหนูแล้วก็ตรงปลายก็เรียวหางแย้
หางแย้
หางแย้มันจะออกเป็นแบนดีลีครับผมเป็นหาง้แย้เขาเรียกว่าหางแย้
โอ ผมเพิ่งเคยได้ยินนะหางแย้
เขาเรียกว่า
โอ้มันจะออกเป็นแบนๆหน่อย
หางแย้ใช่ครับ หางแย้ครับผม
เข้าใจเปรียบเทียบนะครับเนี่ย
ตรงกลางกลมกลมหางหนูบางท่านก็เหลาเหลี่ยมตรงกลางแล้วก็ตรงปลายก็
เออ
ค่อยๆทำเป็น เรียวเรียวลงมา บางท่านก็เหลาเป็นเหลี่ยมเป็นแล้วแต่ชอบฮะ
อืม
แล้วแต่สไตล์ของอาจารย์แต่ละท่านครับผม ไม่มีผิดไม่มีถูก สนใจแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับ แต่ว่า ช่วงนี้โควิดก็ รอก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ